สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนค่ะ มาค่ะ มา เก็บเห็ดกับยาย เก็บเห็ดผึ้งเก๋าลัคจ้ะ กำลังออกเลยค่ะทุกคน มาเด้อ นั่นจ้ะ นี่ค่ะ ยายสิเก็บซะก่อนแล้วจั่งสิไปตัดขาเนาะค่ะเนาะ ดอกกำลังพอดีแกงค่ะนี่ กำลังพอดีกินเลยจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ พุ้นอีกดอกหนึ่ง ยายสิเก็บซะก่อนจ้ะ ตัดขานำหลัง นี่จ้ะ โอ้ย หกแหน่จักหน่อยป่ายาย เสียงอันรถกะดัง ขออภัยเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะ ออกป่ามอดเนาะค่ะ มอดสวยๆ ให้ค่อยๆย่างหาเอาจ้ะทุกคน เห็ดผึ้งเก๋าลัคค่ะ ป่าเยอรมันกำลังออกเลยจ้ะนี่ ตรงนี้สองดอกสวยๆ ออกในมอดจ้ะ อ้าว หัวหัก หัวหลุดหัวหัก กำลังสวยๆเลยจ้ะ เนี่ย หัวหักหัวคอน แต่ค่อยๆส่องหาเอาจ้ะพี่น้อง ค่อยๆส่องหาถึงจะเห็นเนาะจ้ะ เห็ดกะปานสีใบตองค่ะทุกคน บ่ค่อยเบิ่งกะบ่เห็นจ้ะ ค่อยๆแนมเบิ่งจ้ะ ลายตาเนาะจ้ะเนาะ ป๊าด ดอกนี่เปิงเคิงอยู่ เอ้า ยุง ยุง ยุงจ้ะ ยุง เอาได้บ่เนี่ย สงสัยเอาบ่ได้เนาะค่ะ นั่น บางดอกเพิ่นก็อัน เห็นบ่จ้ะ เนี่ย เบิ่งงามๆ แต่ว่าข้างในอันมีมดกินเนาะจ้ะ มีอันแมงกิน เฮาก็ถุงเพิ่นไว้เฮ็ดเชื้อปีต่อไป หาดอกอ่อนๆเพิ่นจ้า พุ้น เสียงอีพ่อใหญ่เหยียบไม้ ตุบตับตุบตับจ้ะทุกคน ทางใดแล้ว ได้ยินแต่เสียงค่ะ พุ้นจ้ะ ย่างกายเห็ดแล้ว พุ้น ป๊าด ดอกงามๆจ้ะ โอ้ย กายบ่ได้ กายบ่ได้พุ้นน่ะ กายไม่ได้ ผ่านบ่ได้ ใส่แล้ว พุ้นจ้ะ พ่อใหญ่บ่เห็นเห็ดจ้ะ พ่อใหญ่บ่เห็นเห็ด โอ้ย สิบ่ได้ย่างกลับไปหาซะบ่น้อ หม่องเพิ่นหามานั่น พุ้นน่ะ ดอกงามปานนี้ พุ้น มีแต่เห็ดจ้ะพุ้นน่ะ ฝั่งพุ้น ทางพุ้น พ่อใหญ่บ่เห็น เอาตะกร้าก่อนจ้ะ พุ้นน่ะจ้ะ โอ้ย กายบ่ได้แล้ว งามๆนี่ค่ะพุ้นน่ะ ขากะยาวพร้อมหม่องนี่ มันเกิดในมอดจ้ะนี่ นี่ๆๆ เกิดในมอดกะงามเนาะจ้ะ อือหือ พุ้นน่ะ แกงแซ่บเด้อค่ะเด้อ นี่ก็ได้ เห็ดผึ้งเก๋าลัคจ้ะ พุ้นนะคะ ปาด ดอกใหญ่ ดอกใหญ่จ้ะ นี่นี่ พุ้น นี่จ้ะ โอ้ย ขายาวขนาดดอกนี่พุ้นนะ เพิ่นอยู่มอด เกิดอยู่มอดจ้ะ พ่อใหญ่ย่างกายเห็ดอันนี้ ย่างกลับมาหาเนาะค่ะ ว่ามันเพิ่นหาคักแล้ว โอ้ ขออภัยเด้อจ้ะเด้อ วอกวอกแบมแบม นี่จ้ะ ปาด พุ้นนะ ดอกบักใหญ่ บักใหญ่มักโต งามขนาด เว้ย มันมีเห็ดเผิ้งหวานอยู่นี่จ้ะ นี่ นั่น นี่ค่ะ เผิ้งหวาน มาออกผสมเห็ดมาโลเน่น พุ้นนะจ้ะ พุ้น อู้ย พุ้นดอกนั่นแฮงงาม พุ้นค่ะ ตั้งแต่รออยู่พุ้น เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน เอานี่ก่อนจ้ะ นี่ค่ะ อุ้ย หลายคัก หลายคัก นี่ค่ะ นี่จ้ะ นั่นอีกดอก ดอกน้อยเพิ่นเนี่ย เบิ่งบ่คักก็บ่เห็นค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยว ยายขอเวลาเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ นั่นค่ะ นั่น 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 เห็นบ่ สีก็คือใบตองคักเด้อค่ะ นี่จ้ะ นั่น อันนี้เห็ดกินบ่ได้ อันนี้เห็ดกินได้ค่ะ อันเห็ดกินบ่ได้ทางหลังเพิ่นสิคือเห็ดบดนี่จ้ะนี่ ต้องเบิ่งคักๆเนาะค่ะ บางเทื่อหลงเก็บไปกินเด้อค่ะเด้อ ก็ย้านอันตรายเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เห็ดกินได้นี่ เพิ่นก็มีรังผึ้งทางใต้นี่ เห็นบ่ค่ะ แต่ว่าสีดอกเพิ่นคล้ายกันคัก เห็นบ่จ้ะ นั่น นี่ค่ะ สังเกตดีๆเนาะค่ะเนาะ ไปเอาดอกพุ้น ปาด ผู้ไหนผู้ใหญ่กายเห็ดอันนี้ ปาด นี่ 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 พุ้นกะแม่น ขึ้นราแล้วตัวนั้น นี่จ้ะนี่ โอ้ย เห็ด เห็ดค่ะ เห็ด เอาอีกแล้ว ยายกล้อง แกงกล้องไว้อีกแล้ว พุ้นจ้ะ พุ้น เห็ดจ้ะ โอ้ย ขออภัย มด มด นี่ มดจ้ะ มด อันนี้ยายว่าแม่นเห็ดเผิ้งหวานละจ้ะ หม่องเพิ่นเคยออก แม่นแท้ละค่ะเนี่ย โอ้ย บ่แม่นจ้ะ บ่แม่นค่ะ บ่เป็นหยังจ้ะ เห็ดเผิ้งเก๋าลัคค่ะนี่ นี่ ไปอบจ้ะ ว่าแม่นเห็ดเผิ้งหวานหม่องเพิ่นเคยออกจ้ะนี่ พุ้นนะจ้ะ โอ้ พ่อใหญ่เพิ่นได้เห็ดอันเผิ้งหวานค่ะทุกคน พุ้นน่ะ หมานหมาน ยายสิบ่ได้หลายเฮาแล้วพุ้นน่ะ เห็ดเผิ้งหวาน อันนี้ของยายจ้ะนี่ นี่ค่ะ สิตัดขามาจ้ะ มา ตัดขา ตัดขาเห็ดด้วยกัน โอ้ย เพิ่นเอามีดเพิ่นตัด พกมีดมาพร้อมเด้อค่ะเด้อ ผู้บางคน มาเก็บเห็ด มาจ้ะ มา ตัดขาเห็ด ตัดจักหน่อยแล้วมาซ่อมเอาอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ มาเด้อ โอ้ย บ่มีเวลาเฮ็ดฮอดยูทูบ พี่น้องเอ้ย อุ้ย เห็ดหยังงามๆ ยายว่าสิไปหาอีก เพิ่นว่าเธอบ่ต้องไปดอก ฉันหาคักแล้วว่าซั่น น่ะ เพิ่นคือตาดีแท้ โอ้ย ดอกงามๆ อ่อน ผู้บางคนตาดีอันนี้ นั่น เห็ดเผิ้งหวาน คนหลายค่ะ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้หั่น คนหลายคักหลายแน่จ้ะ ฮอยเขี่ยป่ามุ่นอุ้ยปุ้ย ไปทางใดก็พ้อแต่คนจ้ะ มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ คนก็หลาย โอ้ เพิ่นได้ฮอดเห็ดอันเผิ้งแม่มดมาจ้ะนี่ พ่อใหญ่ ฮู้จักเห็ดแล้วเด้อ ฮู้จักเห็ดหลายแล้ว ยายก็ พุ้นน่ะ ได้ฮอดเห็ดเผิ้งทอง พ่อใหญ่ ได้ซุเห็ดเอาโลด ตัดขามาซ่อมเอาอยู่บ้านจ้ะทุกคน ค่ำ เพิ่นสิเฮ็ดงาน แฟนเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ อ่ะ ฟ้าวแน่ ขออภัยเด้อ เห็นแน่บ่เห็นแน่ พุ้นน่ะ งามงาม เห็ดก็ได้ เผิ้งแม่มด ฟ้าวจ้ะ ฟ้าว ขออภัยจ้ะ บ่ว่ายายดอกเนาะค่ะเนาะ ยายก็มาซ่อมเอาอยู่บ้านอีกเทื่อนึงจ้ะ มาซ่อมเบิ่ง ย้านเฮาหลงเก็บเห็ดปอกเห็ดผิดเมือเนาะค่ะเนาะ เอ้า ต้องมาเบิ่งอยู่บ้านอีกดีๆ อีกรอบนึงค่ะ เนี่ย ขาใดอันบ่ค่อยดีเฮาก็ปาดออก เอามาถิ่มป่าคือเก่าจ้ะ ตัวใดขาเพิ่นบ่ค่อยดี ได้แต่ดอก นี่จ้ะ เห็นบ่ ดอกก็บ่ได้ นี่ เอาถิ่มเพิ่นถิ่มไว้ป่า งามคัก ดอกละคำ บ่แม่นเห็นอีกแล้วบ่หั่น ห่วงแล้วทุกคน พ่อใหญ่จ้ะ แฟน มา มา เพิ่นว่า เพิ่นสิเมือเฮ็ดงาน ฟ้าวเมือเฮ็ดงาน ถิ่มเพิ่นไว้ป่านะจ๊ะ เอ้า ถมจ้ะ ถม พุ้นนะจ้ะ เนี่ย เพิ่นเอิ้นแล้ว สงสัยอยากเมือแล้วจ้ะ ได้เต็มกะต่า อันนี้เห็ดผึ้งเก๋าลัคเนาะค่ะ ขอบคุณที่รับชมยายเด้อค่ะเด้อ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข สุผู้สุคน ร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อค่ะ ที่รับชมคลิปยายเนาะจ้ะเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ บรรยากาศป่าก็ได้ เหมือนเดิมค่ะ ป่าเห็ดยาย เก็บอีกจักหน่อยก็สิเก็บออกเมือละค่ะ ขอบคุณค่ะ